Hello what's up guys อยู่กับผม TX Bon Bon นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ที่คุณเห็นอยู่นี่คือ Bomber ลำใหม่ในเกม Modern Warship คราวที่แล้วผมไม่ได้รีวิวเจ้าของรัสเซียไปให้พวกคุณดูใช่ไหม แต่คราวนี้อเมริกามาเว้ย ผมก็เลยรีวิวให้ทุกคนดูสำหรับเจ้านี่คือ B1B Lancer เอ้ย ไม่ใช่ B-1N Lancer นะครับ เป็นไงภาพโคตรสวยสำหรับ B-1N Lancer ลำใหม่เข้ามาบรรจุในเกมเรียบร้อยนะครับ ราคาก็จะอยู่หน้าล็อบบี้เลย ใครเติมไปแล้วก็จะรู้ว่ามันโหดไม่โหดยังไงนะ ตอนนี้นะครับก่อนจะเริ่มบรรยายผมก็ขออวดหน่อยว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนชอบ B1 มากนะ B1B Lancer จริงๆแต่ก่อนมัน main หลักของผมผมเล่นเลยก็คือมันดีจัดนะฮะ แต่ปัจจุบันนะครับก็มี bomber ลำอื่นที่มันโกงมากขึ้นนะครับทำให้ไม่ได้จับเจ้านี่มาเล่นเลยนะครับ ส่วนอาวุธของเกมนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแบบนี้เลย โชว์หน่อย นี่เป็นไงมาโก้เป็นชุด GBU เป็นชุด นี่ GBU เป็นชุด โอ้โหบอกเลย จัดเต็มมากนะครับ ไหนจะนิวเคลียร์ AGM 163 อีก โอ้โห มากันเต็มมาโก้เป็นชุด โอ้โห บอกเลยว่าระทึกแน่นอนสำหรับ B1N Lancer status เป็นไง ก่อนไปก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe หน่อย เราไปดูเรื่อง status กันครับสำหรับ status ของน้อง เจ้านี่จะมีความทนทานอยู่ที่ 21,450 ความเร็วครับ เมื่อกดเร่ง speed อย่างนี้เลย จะมีความเร็วอยู่ที่ 123.8 นอตถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ Afterburner 144 แล้วก็ความคล่องตัวการเลี้ยวนี่การเลี้ยวเป็นอย่างนี้ 54.6 นะครับ ระยะการมองเห็น 13.2 กิโล ถือว่าไกลใช้ได้ แล้วก็ระยะการถูกตรวจจับทางอากาศจะอยู่ที่ 7.07 นะครับ ระยะการถูกจับผิวน้ำ 5.71 และระยะการถูกตรวจจับใต้น้ำ 4.35 การพรางตัวลำนี้มี stealth นะครับ อยู่ที่ 4 นะครับ แล้วก็จำนวนเที่ยวบินมีแค่ 2 เที่ยวบินเท่านั้นเอง บอกเลยว่าใครอยากได้ B1B ใครอยากได้ B1N Lancer มาให้แล้วอเมริกา พ่อทุกสถาบันกำลังกลับมาทวงคืนบัลลังก์เราไปทดสอบอาวุธกันครับ เพื่อนๆจะได้เห็นก่อนไปเล่นจริงว่าโหดขนาดไหน มาดู missile แรกครับ AGM 183A นุกยิงออกไปครับ 2 ลูก ลูกละ 20,000 นะครับ แรงกระจาย 4,500 330 เมตรสำหรับรัศมีทำ damage ได้ 47,569 แล้วแต่ความแรงของรัศมี damage เปล่าวะ เพราะว่าใน burst จริงๆ ในหน้าเว็บเนี่ยจะบอกทั้งหมด 49,000 แต่ยิงจริงได้แค่ 47,000 เองนะครับ ทั้งหมด reload นะครับ 20 วิเลยนะ แล้วก็ล็อกเป้าน้อยมากนะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ยเร็วมากนะ เป็นเหมือน hypersonic เลย 583 นอตนะครับ ไม่สามารถ flare ได้ อันที่ 2 เป็นมาโก้ 8 ลูกครับ มาโก้ 8 ลูกเป็น missile ที่ช้ามากเลยนะ เจ้านี่ทำลูกละ 7,500 นะครับ reload 12 วิทำไว้ 60,000 damage ไม่สามารถติดขีได้ แต่สามารถใช้ flare ล่อได้ ต่อมา GBU 39 BR เป็น laser guide นะฮะ แน่นอนว่ามันต้องดีแน่นอนนะครับ ยิงออกไปทั้งหมดกี่ลูกวะเนี่ย ลองนับดิ โอ้ผมนับไม่ได้เลยว่ากี่ลูกวะเนี่ย แต่เยอะอะโอ้ 56,000 นะครับสำหรับ damage ของเขา reload 18 วินะครับ ลำนี้คือ reload นานทุกอันเลยอะแล้วก็ลูกละ 3,500 แรงใช้ได้นะครับ ออกทั้งหมด 8 ลูกเหรอ มี 2 ช็อตก็ออกทั้งหมด 16 ลูกป่ะ ประมาณนี้แน่ ๆ เลย และอันสุดท้ายครับ GBU 39 J DAM B โคตรชอบอันนี้เลยอะยิงออกทั้งหมด 10 ลูกครับ ลูกละ 3,250 65,000 damage ของเขาที่ทำ reload 14 วิล็อกเป้า 1.5 เหมือนกัน ข้อดีคือของลำนี้คือ nuke เล่นมันๆได้เลย flare ไม่ได้นะครับ แล้วก็ laser guide ปั่นป่วนศัตรูได้ แล้วก็อันสุดท้ายครับ missile อันที่ 4 เนี่ย JDAM เราจะหันหน้าเครื่องบินทางไหนนะครับ ขอให้แค่ล็อกเป้าได้ มันก็จะสามารถปล่อย missile ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างผมจะบินไปหาเจ้า yamato แล้วปล่อยแบบ คือผมจะหันหน้าเครื่องบินยังไงก็ได้ <laughs> เจ้า missile ก็จะร่วงหล่นไปหาเขานะครับ เสมือนกับเขาเรียกว่า GBU รุ่นใหม่นะ ที่ใช้แบบนำวิถีสัดส่วนมากดูดิ ยิงไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับเนี่ย พวกก็จะสามารถกลับไปหาเป้าหมายได้ อาจจะใช้วิธีโค้งนิดนึง แต่สามารถกลับไปได้แน่นอนเฟี้ยวครับสำหรับเจ้า B-1 Lancer เรามาทดสอบดูว่ามันใช้อะไรกับเรือดำน้ำได้ไหม เดี๋ยวเราจะลองใส่ damage ทั้งหมดกับ yamato ใหม่อีกทีหนึ่งแต่ตัวเครื่องบินนี่บังไว้หมดเลยนะ เฮ้ย 229,000 อเมริกาแรงอยู่นะเว้ย นี่ครับ เดี๋ยวผมบินอย่างนี้นะ แล้วผมปล่อยได้อะ missile อะ แล้วมันลอยไปไหนวะน่ะ อ๋อ มันใช้วิธีโค้งแป๊บหนึ่งครับ มันใช้วิธีโค้งนิดนึง แล้วจะกลับไปหา yamato นะครับ โอ้โห หมดซะก่อน โค้งไกลไปหน่อย เพราะฉะนั้นจะปล่อยอะไรต้องคิดดีๆแต่ก็ดีอยู่นี่ ก็ได้อยู่นะครับเฟี้ยวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปลองดิว่าใช้กับเรือดำน้ำได้ไหม ไปดูกัน อุ้ย ตกใจนะเว้ยนุกยิงเรือดำน้ำได้ ไม่มีอาวุธไหนที่ใช้กับเรือดำน้ำได้เลย จบนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวเราลอง test damage อีกทีหนึ่งสิ ถ้าเป็นเรือใหญ่จะโดนแรงขึ้นไหม เดี๋ยวเราฟอร์ดครับ เป็น damage ที่เราจะทำใส่เขา เฮ้ย ประมาณ 221,000 ครับ ไม่ถึง 200,000 230,000 เนอะ 229,147 คือ damage net ๆของเขาเลย เป็นยังไงบ้างสำหรับ B-1N Lancer ลำใหม่ กับ damage 229147 เราไปลองเล่น gameplay สักเกมนะฮะ ว่าจะมีเกมไหนมันๆบ้างไปดูกัน เรือที่เราขนส่งมานะครับ เป็น uss enterprise cvn-80 นะครับ เจ้านี่จะติดเป็น M270 MLRS ของอเมริกา FB 111A ของอเมริกาที่มีนิวเคลียร์นะครับ แล้วก็ YF 23 Black Widow 2 นะฮะ B-1N Lancer MQ Stingray X แล้วก็ Super Stallion Seahawk นะครับ RIM 162 และ Heliot Laser อเมริกาทั้งลำขนาดนี้ เราไปดูกันว่าเราจะสามารถต่อกรศัตรูได้หรือไม่ เอ๊ะ อย่าลืมติดธงให้เขา ไป เราไปปฏิบัติการกัน โอ้ จะเล่นกับคนเล่นไม่ได้ครับ ต้องเล่นกับบอทแทน งั้นเราปล่อยเครื่องบินให้โจมตีเองแล้วกันเนาะ แล้วเราก็เล่น bomber นะฮะ เล่นบรรยากาศให้เพื่อนๆดู โอ้โห อาวุธเยอะจัด ใครเขาบินชนไปเรียบร้อยแล้ววะนะ เครื่องบินขับไล่เรานั่นเอง นี่ไงเจอแมสซาชูเซตส์ ยิงหลอกไปก่อนเลย ไม่แฟร์ใช่ไหม เบ๊เข้าไป100,000อุ้ย B1 อย่าแตกนะลูก โหดิ่ง ดิ่งลงไปเอเลย กด flare ทำไม ถึงไหม อุ้ยก็แรงใช้ได้อยู่ 190,000เป็นชุดใหญ่อยู่ เบเดเบเด เครื่องยนต์ไหม้เลย เปรี้ยวอยู่นะเว้ย ชุดเดียวหายเนี่ย ยิงแล้วทิ้งเลยอ่ะ ได้หูเล่นเพลินเลยถ้าอย่างเงี้ย เล่นระยะไกลได้เลย โอ้มัน flare ว่ะมัน flare หลอกเราเราก็จัดชุดที่เหลือไปใส่มัน อุ้ยเฟี้ยว แล้วเหลือ อาวุธที่ flare ได้อีกชุดหนึ่งเนี่ยตลอดเลย ตรงท้ายเติมอาวุธครับ มัน flare ได้ว่ะ เสียดายเลเซอร์มันปล่อยไปได้ทุกมุมนะ เอาไปดิ flare ได้นะก่อฮะ flare ได้นะก่อฮะ อุ้ย ได้ข่าวว่าไม่มีอะไรจัดการฉันใช่ไหม เอาไปจ่อหน้าเลยดีกว่า บินขึ้นโอ้โหนึกว่าเชิดไปออก แรงว่ะอาวุธแม่งแรง เอแม่งแรง เหมือนเดิมครับถ้าเล่น B1 ต้องกลางปีกกลางไอ้นี่ แปลงไหมล่ะ แต่อุ้ยมันมีสโมก ชิบหายแล้ว มากันเต็มเลย ในขณะที่เพื่อนเราไปนู่นพวกมันบุกมานี่แล้วครับ หายไหม หายไปซะ อุ้ยเหมือนกับบางที stealth มันก็หายตัว ตรวจจับอะไรไม่เจอเหมือนกันนะ bomber ลำนี้ใกล้ๆระยะใกล้ไม่ค่อยดีนะครับดูแล้ว เฮ้ย อาวุธมันถี่เหมือนกันเนี่ย เจอชุดปลาเจอชุดปลาเจอชุดปลา มันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมันว่ะ อยู่นั่นแหละ สวย โอ้ไหลเป็นน้ำอะครับ นี่แล้วบันไซด้วยใครดู บันไซ อ้าว ไม่เกิด damage ว่ะ โถ่เอ้ย งั้นเรามาจบเรื่องกันเถอะ บริการทิ้ง นิวเคลียร์ ทุกคนเคลียร์พื้นที่ เริ่มใน 3 2 1 ถ้าศึกยังรอดอยู่ ขอเข้าโจมตีอีกครั้ง เริ่มโจมตีใน 3 2 1 พลาดเป้าหมาย ลำเลียงบรรจุอาวุธ พร้อมปะทะ ไม่แตกอีกแล้ว Mayday Mayday ขอกำลังเสริมเป็น B-1N Lancer ด้วย รับทราบ มาแล้ว จริงๆ ตอนนี้ต้องเป็น B2 Spirit นะ แตกไหมล่ะ แตกไหมล่ะ โอ้ นี่เล่นกับบอทยังมัน มาดูอาวุธกันครับ โอ้ นี่ครับสำหรับเครื่องบิน B-1N Lancer เจ้านี่อาวุธที่ทำได้มากสุดนะครับ จะเป็น อาวุธที่2นะ มาโก้นะฮะ มาโก้ทำอาวุธทำ damage ได้มากสุด ไม่น่าเชื่อนะครับ ได้เลย ก็เข้าเป้าหมายนะครับ ถึง 72% AGM 77% นะครับ ที่พลาดมากที่สุดคือ Laser Guide นะครับ แล้วก็ GBU 38 JDAM นะครับ damage 1.6 ล้านเกี่ยวกับมันอ่ะ เจ๋งปะล่ะ ก็สำหรับ B1N Lancer ใครชอบ missile nuke นะครับ ก็ลำนี้มาให้พวกเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ใช้กันอีกแล้ว ส่วนในเรื่องของการเล่นผมบอกเลยว่าลำนี้เนี่ยเล่นไกลๆเนี่ยถือว่าดีใช้ได้ระดับ 6 เมตรนะ 6 กิโลเมตรเนี่ยเพื่อนๆใช้เพลินเลย นะ แล้วก็ข้อเสียอย่างเดียวคือ missile อาจบางอันอาจจะช้าไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าถามเรื่อง spam missile เนี่ย B1N Lancer กินขาดครับทุกคน นี่คือ B-1N Lancer สำหรับใครชอบคลิปนี้ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ รีวิวก็จบลงเพียงเท่านี้ ส่วนใครจะเติมลำนี้ก็ต้องเติมถึง ราวๆประมาณ 1,600 นะครับ เหลือเหรียญ Art Coin MW Coin ไว้ซื้อ อื่นๆในคราวหน้าด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครับทุกคน โชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ